Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
Safemoon Inu นะครับ ตลอดสัปดาห์พุ่งถึง สองพันหกร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาแนะนำเหรียญมีมอีกตัวหนึ่งชื่อ Safemoon Inu ตอนนี้นะครับ Safemoon Inu ได้พุ่งขึ้นถ้าเกิดนับในช่วง เจ็ด วันเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น ในช่วง สามสิบ วันนะครับ มันทำสถิติสูงสุดตลอดกาลที่ สองพันหกร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในการพุ่งนะครับ และ all time high ของมันคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามเจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ ก็เรียกว่าถ้าเกิดซื้อตอนนี้ก็ใกล้เคียงกับ Shiba Inu แล้วก็น่าจะตกรอบแล้วนะครับ ไม่ได้ซื้อตอนที่มันราคาถูกนั่นเอง ฉะนั้น เหรียญมีมและโทเค็นตัวนี้นะครับ ก็เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันมีค่อนข้างมากเลย และเหรียญตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจในหลายๆด้าน Safemoon Inu นะครับ ถือว่าเป็นน้อง Shiba Inu เลยนะครับ เป็นน้อง Dogecoin ด้วย แต่ผมอยากให้เห็นตรงนี้มากกว่าเรื่องของ Business Model Business Model ของ Shiba Inu นะครับ ของ Safemoon Inu เนี่ย คล้ายกับ Shiba Inu เลย แต่อาจจะไม่ได้ครบเครื่องมากกว่า อาจจะไม่มี เด็ก ซ์ อาจจะไม่มี Shiba Swap ที่เป็นของตัวเอง หรือแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ที่เป็นของตัวเอง แต่ Safemoon Inu นะครับ ก็ทำให้เราเห็นว่าราคาเนี่ยมันไปถึงดวงจันทร์ได้ ตลอดสัปดาห์พุ่งถึง สามพัน สองพัน สามพันเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันเกิดจากว่า Safemoon Inu เนี่ยมันมีคุณลักษณะพิเศษนะครับ ฉะนั้นเขาเรียกว่า Safemoon Inu Pay นะครับ เป็นการเล่น พวกเกมนะครับ แล้วก็มีรายได้พร้อมกับ NFT ไปด้วยนะครับ ที่จะเป็นรางวัลเพิ่มเติมที่สำหรับผู้เล่นจะสามารถถือ Safemoon Inu นั่นเอง ฉะนั้นรางวัลที่เราเล่นเกมใน ใน NFT นะครับ ผ่าน NFT ต่างๆ เนี่ย ก็จะมีเหรียญ Safemoon Inu เป็นรางวัลนั่นเอง ย้ำเรื่องกราฟนะครับ ตอนนี้สภาวะตลาดของ Safemoon Inu เนี่ย ก็อยู่ในตลาดกระทิงนะครับ ตลอดสัปดาห์เนี่ย ในช่วง สามสิบ วันมีการพุ่งถึง สองพันหกร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ และในช่วง เจ็ด วันนะครับ มีการพุ่งขึ้นถึง สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคานะครับ ใน เจ็ด วันของ Safemoon Inu เนี่ย ก็มีการซื้อขายนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว แปดสอง นะครับ แล้วเมื่อ Safemoon Inu เนี่ยมัน Moon นะครับ มันก็ราคาพุ่งไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองแปดเก้า นะครับ มีการเติบโตอย่างมากเลย เราจะเห็นการเติบโตของเหรียญมีมพวกนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แต่ส่วนตัวผมเรื่องของชุมชนยังสู้ Shiba Inu ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นราคาน่าจะมีการ เล่นกระแสของ Shiba Inu มากกว่านะครับ คือมีการพุ่งมาแป๊บเดียวแล้วก็กลับลงไปนะครับ ในระยะเวลาอันสั้น เนื่องจากว่าตอนนี้ SafeMoon Inu ยังไม่ใช่เป็นเหรียญในกระแสนะครับ ดังนั้นใครจะเล่นผมก็แนะนำว่าลองเล่น Shiba Inu ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เล่น Dogecoin และถ้าเกิดจะเล่น Safe Moon Baby Doge Floki Inu อย่างเงี้ยก็ใส่เงินแค่บางจำนวนมาก็ได้นะครับ รอราคามันตกสักนิดหน่อย เราค่อยเข้าไปเล่น สำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบเหรียญมีมบ้างนะครับ สามารถกดหนึ่งด้วยกันเลย แต่ใครไม่ชอบนะครับ ก็ไม่เป็นไรกดสองนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามี สี่ ช่องทาง คือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามกัน เรามีกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะ Dogecoin Shiba Inu Baby Doge และก็ Floki Inu แต่ถ้าเกิดใครอยาก เข้าในกลุ่มนะครับ ตัวเนี้ยเหรียญเนี้ยนะครับ ชื่อ Safe Moon Inu ก็สามารถ Request มาได้ เดี๋ยวผมจะเปิด เปิดนั่นให้นะครับ จะเปิดกลุ่มให้นะครับ ก็ลองเข้าไปพูดคุยด้วยกันละกัน และผมหวังว่า Safe Moon Inu นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และจะทำให้พอร์ตการลงทุนของท่านเติบโตไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้